ท่านผู้ชมวันนี้ไปอ่าไปนี่ไม่ใช่ไปนี่ Lazada มาส่งของเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ของ Vstarcam นี่เราเปิดกันแกะกล่อง อ่าเจอแล้วนี่ Vstarcam ไอ พี Camera รุ่นไหน มาแกะกล่องดูสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่านี่ตัวจริงเสียงจริง กล่องสีฟ้าโผล่มาแล้ว อันนี้ carton box เอาไปก่อน อันนี้กล่องหุ้มนอก มาเปิดกล่องกล่องเล็กที่ห้องที่ใส่ตัวกล้องวงจรปิดนะครับ อ่า เปิดได้แล้ว ดูสิข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องใช้ขออนุญาตใช้มือฝรั่งช่วยหน่อยนะครับ มือไม่พอออกโอ้เจอแล้วนี่อะไร เป็นใบอะไรเอ่ย อันนี้เป็นคู่มือ ไว้ก่อน อันนี้ก็เป็น นี่อะไร schematic diagram นะวงจรกล้อง นี่ตัวกล้องวิธีการ Product ไว้ก่อน ดูสิ อ๋อ ตัวนี้มีตัวอะไรนะกันกระแทกนะ เป็นแบบชนิดใหม่ เป็นแบบพลาสติกลม เป็นเส้นๆแท่งๆนะ ของเดิมจะเป็นเม็ดๆดอทๆเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า พลิกออกมาแล้ว กล้องนี้ ตัวนี้ขาแขวน นี่มีปุ่มแดง น่าจะเป็นปุ่มไซเรน เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ต่อเมื่อกี้เราตัด ตัดตัวที่หุ้มได้แล้วนะนี่ตัวกล้อง เดี๋ยวดูยังไงดี โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ขาแขวนกับผนังและนี่ก็ตัวกล้อง นี่มี น่าจะเป็นเสาอากาศของเขา อันนี้เขา Vstarcam นี่มีแสงตอนกลางคืนนะ นี่สายไฟ นี่ ตัวนี้ เดี๋ยวคงต้อง อันนี้อุปกรณ์ของเขา นี่จะเป็นปลั๊กเสียบอะแดปเตอร์ ตัวนี้ ตัวช่วยยึดมั้ง แล้วก็มีอันสีเขียวนี่ ตัวสกรูยึดติดผนังนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อในการใช้กล้องนะครับ